เฮ้ยเจมส์เจมส์เจมส์มึงอยู่บ้านเปล่า
ใครเรียกวะ อ๋ออยู่ มาเลยเข้ามาเลย
ฮ่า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 
ชิบหายกูไม่น่าให้มันมาเลย วิ่งดิวิ่งกูวิ่งดิ
ที่ผมชวนพวกคุณมาในวันนี้ นั่นก็เพราะว่าผมจะพาคุณไปล่าท้าผีที่ ป่าช้า แถวหลังบ้านครูเจ๋ง ทุกคนไปไหม
ไป
งั้น
ไปครับ
ครับ
เราไปกัน เลย
เอาละเรามาถึงแล้ว ไปไอ้เจมส์ เอาก็กูเองนี่หว่า เอาแล้วทำไมกูต้องนำด้วยล่ะ
ใครสั่งให้มึงอยู่หน้าสุดล่ะ
เอาเหรอ เออ เอาไปกัน
ไปมึงก็นำไปดิ
ไปงั้นเดินตามกูมานะ เดี๋ยวกูจะเดินช้าๆ
เฮ้ย นั่นช้าของมึงแล้วนะ รอด้วยเฮ้ย
เอ้าไม่มีใครรอกูเลย
ตัดภาพไปในป่า เฮ้ยพวกมึงนำต่อดิกูกลัว
เอ้า
เอองั้นกูนำต่อก็ได้วะ
นั่นแหละเพื่อนดีแล้ว
มึงรู้เปล่าว่าคนข้างหลังจะโดนผีหลอกได้ง่ายสุดนะเว้ย
ใครสอนมันวะ